สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับดวงรายสัปดาห์ 19-25 กรกฎาคม 2564 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนา ราศีกรกฎนะ สัปดาห์นี้ราหูอยู่ภพลาภะ นะครับ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายวันที่20นะครับเผอิญนะติดวันที่19มาหน่อยหนึ่งก็เลยต้องเขียนกำกับไว้ว่าวันที่19ดาวพุธเนี่ยเขายังอยู่ตรงนี้พอวันที่20ดาวพุธมากุมลักแล้วทับลักนะและดาวอาทิตย์ดาวการเงินก็มีอยู่ด้วยกันคู่นี้เป็นคู่ที่ดี ดาวอังคารกับดาวศุกร์วันที่19ก็ยังอยู่ตรงนี้20ย้ายพร้อมกันเลยนะพุธขยับมาอังคารศุกร์ขยับหนีนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าดีหรือไม่ดีนะกุมกับดาวเกต นะครับดาวเสาร์เล็งลักอยู่ภพปัตตนิเป็นเกษตรนะดาวพฤหัสอยู่มรณะดาวมฤตยูอยู่ภพกัมมะ พระจันทร์ครับ19 20ครับพระจันทร์อยู่ภพที่5ราศีพิจิก เล็งกับราหู เกิดเขาเรียกว่าคาดพระจันทร์21 22พระจันทร์ตกภพอริ นะแล้วก็23 24พระจันทร์เล็งลัก นี่เนี่ยจันทร์เพ็ญไง วันที่25วันอาทิตย์เนาะโทษที วันที่24เนี่ยใช่ไหม24พระจันทร์เล็งอาทิตย์ก็วันพระพระจันทร์เต็มดวง นะครับขึ้น15ค่ำเดือน8หลัง25พระจันทร์ตกภพมรณะ เรามาดูกันดวงชะตาของท่านชาวลัคนาราศีกรกฎนะเอาขอเริ่มที่ดาวพุธเนี่ยนะดาวอาทิตย์เนี่ยนะ ทับลักอยู่ตอนเนี้ย ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำมาอยู่ในกรกฎเนี่ยแม่ธาตุน้ำถือว่าโอเค ถ้าจะเจอเพื่อนเก่า หรือได้เจอเพื่อนใหม่ในแบบคาดไม่ถึงเพราะอะไรดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัสชะ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเรียกว่าอาจจะไปเจอสังคมใหม่ๆเพื่อนฝูงใหม่ๆสังคมคนหมู่มาก นะถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็ดาวการเงินไง ดาวเจ้าเรือนการเงินมาทับลักเป็นมหาจักรโอ้โหดูดีเลย และคู่นี้เขาเป็นคู่ค้าขายคู่วิชาการด้วย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยนะครับส่วนเนี่ยดาวอังคารดาวศุกร์เขาย้ายไปไหนพบการเงิน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนพันธุโชคลาภหลักทรัพย์มาอยู่ในเรือนการเงินนี่นะ เล็งดาวพฤหัสด้วยนะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะอยู่มรณะนี่ไม่เสียหายอะไร นะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเจ้าเรือนหลักทรัพย์กับเจ้าเรือนลาภะโชคลาภมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ในเรือนการเงิน แล้วก็คู่มิตรไงเขาเป็นคู่มิตรกัน งาน ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพการงานเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะสิ่งใหม่ๆเห็นไหมมันมีกิจกรรมมันมีธุรกรรมธุรกิจเกิดขึ้น ในรอบสัปดาห์นี้ นะเรียกว่าในรอบเดือนนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เปลี่ยนของท่าน นะเพราะว่าทั้งดาวประจำตัวทั้งดาวศุกร์ดาวอังคารเนี่ยย้ายพร้อมกัน3ดวงในวันเดียว ในวันเดียวคือวันที่20นะ20พระจันทร์อยู่นี่19 20เนี่ยพระจันทร์ยังอยู่นี่เนี่ยแล้วเล็งราหูนะราหูอยู่ครบลาภะด้วย ตรงนี้อาจจะไม่ดีเพราะว่าถือเป็นคู่คราดนะครับเป็นเงามืด ความคิดความอ่าน ต้องระวังเรื่องจิตใจเพราะอะไรหนึ่ง พระจันทร์เนี่ยคือตัวตนของท่าน เป็นชีวิตจิตใจเป็นเรื่องของอารมณ์ นะเป็นเรื่องของอารมณ์ ราหูเนี่ยเป็นเงามืด เนี่ยพอมันเล็งกันมันเป็นคู่คราดอันนี้แก้ที่เรื่องของความ จิตใจของเราอย่าตระหนกตกใจตื่นกลัวกับอะไรพยายามมีสมาธิสักนิดหนึ่งสวดมนต์ไหว้พระนะ19 20นะครับ นะราหูมันเกิดคลาดเนี่ยมันเกิดคลาดฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะแต่ไม่ได้รุนแรงร้ายกาจ หรือจะทำให้ชีวิตล้มเหลวอะไรไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งแค่นั้นเองเพราะอะไรเดี๋ยววันที่20เนี่ยดาวพฤหัสเล็ง เล็งดาวศุกร์เล็งดาวเกตแบบเนี้ยในเรื่องของเงินทองหรืออะไรเงี้ยมันยังโอเคอยู่เรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกหรืออะไรเงี้ยมันยังใช้ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะ และดาวอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมดาวการเงินเขาเป็นมหาจักรทับลักษณ์ถือว่าดี ถือว่าดี เพียงแต่อาจจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องอะไรเรื่องคู่ครองครับปัตตานีดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟดาวเสาร์ก็ธาตุไฟเขาเล็งกัน ความร้อน ความร้อนเนี่ยไม่ได้แปลว่าไฟที่เป็นรูปธรรมนะ ความเดือดร้อนความร้อนรุ่ม และยิ่งพอวันที่23 24เนี่ยพระจันทร์เนี่ย มาอยู่ด้วยเนี่ยชีวิตจิตใจเนี่ยไปอยู่กับดาวเสาร์ ใช่ไหม ดาวเสาร์ว่าดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่กับดาวเสาร์และดาวเสาร์เขาเป็นเกษตร <laughs> และตรงนี้มีดาวอาทิตย์อยู่เนี่ยคู่ธาตุไฟเขาเล็งกันแต่ทีนี้ยังดี วันที่24เนี่ยเป็นวันพระ นะขึ้น15ค่ำเดือน8หลังเห็นไหมพระจันทร์เต็มดวง แต่ไปเต็มดวงใน กับดาวเสาร์ นะมันทำให้เรื่องของความ ทะเลาะเบาะแว้งต้องระมัดระวังเพราะว่าไฟอะนะขึ้นชื่อว่าไฟ มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเรื่องของความ ใจร้อน นะและดาวพุธเนี่ย พุธคืออะไรการเจรจา คำพูดการสื่อสาร เนี่ยต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง แต่โดยภาพรวมดวงชะตาท่านเรื่องการเงินโชคลาภเนี่ยมันมาแล้ว เนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยมาทับลักษณ์เนี่ยเป็นมหาจักรเนี่ยและดาวโชคลาภดาวหลักทรัพย์เนี่ยมาอยู่เรือนการเงินเนี่ยอันนี้จบ ถือว่าสวยงามนะเนี่ยมันต้องเริ่มอะไรใหม่ๆกิจกรรมธุรกิจเพื่อนฝูง ถึงแม้ว่าสถานการณ์ช่วงนี้เศรษฐกิจมันจะซบเซาด้วยนะสถานการณ์บ้านเมืองเกี่ยวกับโรคระบาดมันก็ยังรุนแรง นะแต่ตัวท่านชาวกรกฎ เขาเรียกว่าเป็นราศีแม่ธาตุเนี่ยมันอยู่ไม่ได้น้ำเนี่ยมันอยู่มันต้องไหลไปเรื่อย นะเป็นแม่ธาตุน้ำเนี่ยฉะนั้นตัวของท่านก็จะมีกิจกรรมคิดอ่านทำอะไรเนี่ยและดาวเจ้าเรือนปุตตะคืออังคารเนี่ยก็มาอยู่ด้วยมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องเงินทองธุรกรรมธุรกิจเกี่ยวกับเพื่อนฝูง แต่ก็ต้องเนี่ยระวังเรื่องอะไร คู่ครอง อาจจะมีความร้อนรุ่ม อาจจะมีปากเสียงกัน นะหรือบางทีมันร้อนรุ่มไปเอง ไม่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะแต่มึนตึง มึนตึงไม่อยากพูดไม่อยากจาเนี่ยเพราะอะไรเพราะดาวจันทร์เขาไปเกี่ยวข้องจันทร์นี่คือข้างในจิตใจ อาจจะมีความอึดอัด ก็ต้องบริหารอารมณ์ให้ดีนะ ก็เรียกว่าทั้ง IQ ทั้ง EQ ต้องดูแลกันให้ดีเลยทีเดียวแหละนะครับแต่ในภาพรวมอย่างที่บอกครับเรื่องการเงินการงานกิจกรรมโปรเจกต์ธุรกิจเพื่อนฝูง ไปได้ด้วยดี นะ ทีนี้ชาวกรกฎก็เริ่มได้แล้วถือว่าโอเคแล้วดาวมันขยับและดวงเปลี่ยนนะครับดวงเปลี่ยนในรอบสัปดาห์นี้ทิศทางก็จะโอเคขึ้นไม่ต้องกลัวนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงสัปดาห์นี้ ดูดีครับเรื่องการเงินการงานสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ